สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมเดือนมิถุนายนค่ะ จากตำแหน่งต่างๆของดาวที่คุณเห็น มีที่ได้มาตรฐานพิเศษอยู่ 4 ดวงค่ะ ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เป็นราชาโชค ดาวอาทิตย์เป็นอุจจาภิมุข และดาวอังคารเป็นมหัตกรรมโกลาฤกษ์และชื่อภพเรือนที่เห็นว่าเป็นสีแดงเข้มนะคะ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ สำหรับลัคนามีน มีดาวพระเกตุอยู่ในภพอริ และดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศ ดาวพระเกตุไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเองค่ะ ไม่มีตัวตน เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ ความรู้สึก สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในตำแหน่งของภพอรินี้นะคะ บ่งบอกว่าคุณอยู่ในภาวะของอุปสรรคปัญหา หรือการแข่งขัน หรือไม่ก็กำลังเอาจริงเอาจังอยู่กับการทำอะไรบางอย่าง คุณอยู่ในสถานะที่เป็นที่พึ่งของคนอื่นมากกว่าที่จะพึ่งพาใครค่ะ ลักษณะของดาวพระเกตุนะคะ เวลาที่เขาเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน เขาก็จะแฝงหรือไม่ก็ตามดาวเจ้าเรือนนั้นๆไปด้วย ในที่นี้คือดาวอาทิตย์ ที่ตอนนี้เข้าไปอยู่ในภพสหัชชะค่ะ หมายความว่าหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้ หลักๆแล้วก็เป็นเรื่องของคนใกล้ตัว คนในครอบครัว มีดาวกุมร่วมกันอีก2ดวง เราจะเริ่มตีความในภพเรือนนี้กันก่อนเลยค่ะ ความเกี่ยวข้องของภพเรือนนี้คือการเดินทาง เพื่อนฝูง สังคมคนรอบข้าง จะเป็นเพื่อนสมัยเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้ การนัดหมาย การติดต่อสื่อสาร การไปมาหาสู่ การเจรจาต่อรองวิ่งเต้น การทำเอกสารสัญญา ความเกี่ยวข้องกันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ ดาวทั้ง3ดวงนี้เข้ามากระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนบางอย่างค่ะ โดยที่มีดาวพระเกตุเข้ามาเสริมในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ จะต่อสู้จะแข่งขันหรือว่าแก้ปัญหา เหมือนว่าลัคนามีนจะอยู่หัวแถวเลยนะคะ รับทุกสถานการณ์ เหนื่อยหนักอยู่พอสมควรค่ะ ด้วยความที่ดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภพของการแก้ปัญหา คุณจะรู้ค่ะว่าใครมาดีมาร้ายอย่างไร และด้วยความที่พวกคุณเป็นชาวธาตุน้ำ นอกจากจะปรับตัวเก่งแล้วนะคะ คุณก็มักจะซึมซับสิ่งต่างๆได้ดี มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ ยิ่งถ้าอยู่ในช่วงของการแบกรับภาระหรือว่าแก้ปัญหา สิ่งเหล่านี้มันจะติดอยู่ในความคิดคุณตลอด เอาออกได้ยาก ทำอะไรมันก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้แวบเข้ามาให้คุณเป็นกังวลได้ตลอด พยายามหาช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง ผ่อนคลาย ปล่อยวางความคิดสิ่งต่างๆรอบตัวลงบ้างนะคะ อีกทั้งดาวพระเกตยังเล็งไปที่ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศ ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆนะคะสำหรับดาวเสาร์ต่อให้ไม่อยู่ในภพเรือนที่เสียค่ะ ก็ส่งผลในทางที่เป็นโทษทุกข์ เพราะว่าเป็นหัวหน้าดาวบาปเคราะห์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมากกับแต่ละลัคนาราศี แล้วก็วงโคจรของดาวเขาก็นานถึง2 ปีครึ่ง เราจึงรับรู้ได้ถึงความทุกข์ สิ่งที่เราต้องเผชิญ การที่เราจะต้องอดทนมันช่างยาวนาน คนส่วนใหญ่จึงมักมองดาวเสาร์ในทางที่ไม่ดีค่ะ แถมยังเป็นดาวที่ไม่ให้อะไรใครง่ายๆ การที่จะได้อะไรจากดาวเสาร์ย่อมต้องทุ่มเท อดทน ฝ่าฟัน แต่เวลาที่ได้ก็คุ้มค่ามากค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ยั่งยืน เป็นเรื่องของสัจธรรมโดยแท้ ของดีมักไม่ใช่สิ่งที่จะได้กันมาง่ายๆค่ะ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ เช่นการเรียนภาษา หรือว่าฝึกฝนอาชีพเฉพาะบางอย่าง การเป็นนักกีฬา สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่ะ ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริง และระหว่างทางของความมุ่งมั่นนั้นเราก็ต้องอดทนสารพัด แต่ถ้าเวลาที่เราทำได้แล้วนะคะ มันจะเป็นความสามารถที่ติดตัวเราไปจนตาย แต่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวค่ะ ว่าความอดทนเก่งนี่แหละค่ะ คือเป็นอานิสงส์ที่ดีจากดาวเสาร์ และทุกอย่างก็ล้วนมีสองด้านนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบาย ก็จะเป็นแบบเรื้อรัง หรือว่าถ้ามีคดีความก็จะมีความยืดเยื้อ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ให้คุณรู้จักดาวพอคร่าวๆค่ะ จะได้นึกภาพตามไปด้วยได้พร้อมกันเวลาที่ตีความ ซึ่งอุปสรรคปัญหาหลักๆในชีวิตของคนเรา ดาวเสาร์เขาจะครอบคลุมหมดค่ะ เหตุผลคือเป็นดาวที่อยู่นานแล้วก็มีอิทธิพลมากพอสมควร ดาวบาปเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะ เขาจะเข้ามากระตุ้นให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในแต่ละช่วงเวลา มาขยายภาพว่าคุณกำลังต้องฝ่าฟันอยู่กับเรื่องอะไร สำหรับอิทธิพลของดาวเสาร์ในเดือนมิถุนายนนี้ ที่เด่นๆของคุณ2เรื่องค่ะ คือค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะเป็นค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำ ก็จะมีทยอยเข้ามาค่ะ เหนื่อยกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของชาวลัคนามีนอยู่แล้วค่ะ ตราบใดที่ดาวราหูอยู่ในภพการเงิน ส่วนในเรื่องของสุขภาพ มีความสอดคล้องกับตำแหน่งของดาวอังคาร ในตำแหน่งของราศีที่เป็นสัตว์น้ำ กรกฎ มังกร มีน ดาวอังคารยังถือว่าเป็นคาดอัมพุชชีโว เกณฑ์ของการที่จะมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ เลือดตกยางออก อุบัติเหตุ และยิ่งถ้าดาวอังคารทักษาจรเป็นกาลกินีนะคะ ช่วงเวลาที่คุณเห็นคลิปนี้จนถึง 30 มิถุนายน มีความเสี่ยงสูงที่จะเข้าเกณฑ์อันตรายนี้ค่ะ เวลาที่ดาวอังคารนะคะ โคจรเข้าราศีที่เป็นสัญลักษณ์สัตว์น้ำ กรกฎ มังกร มีน คน3ราศีนี้ค่ะจะได้รับอิทธิพลเหมือนกันหมด หลายคนคุณอาจจะไม่ทราบทักษะจรของดาวตัวเองนะคะ ว่าเป็นกาลกินีหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะ การใช้ชีวิตปกติของคนเราก็ไม่ควรประมาทอยู่แล้ว อันนี้เป็นหลักการทางโหราศาสตร์ที่มาตีความให้ฟังค่ะ แค่ว่าระวังเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะถ้าในชีวิตประจำวันของคุณต้องอยู่กับความเสี่ยงอยู่แล้วบ้าง เช่นว่าต้องขับรถตลอดเวลา ทำงานอยู่บนที่สูง หรือว่าคุณทำงานที่ต้องอยู่กับของแหลมมีคม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่จำเป็นค่ะว่าจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเสมอไป เช่นว่าคุณอาจจะมีแผนหรือว่ากำหนดในการรักษาโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ที่ต้องผ่าต้องเจาะต้องมีเลือดออก อย่างที่บ้านของซิสนะคะ ก็มีที่เกิดอยู่ใน3ราศีนี้ค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้ตรวจเจอว่ามีฟันครุฑพอดี ก็เลยบอกให้นัดหมอผ่าออกในช่วงนี้ไปค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์นี้เช่นกัน เพราะว่าเลือดตกยางออก ถ้าบางคนนะคะ คุณมีแผนที่จะต้องโดนมีดหมออยู่แล้ว เช่นว่าทำศัลยกรรม อันนี้ก็เข้าเกณฑ์นะคะ หรือว่าถ้าร่างกายของคุณแข็งแรงพอที่จะสามารถบริจาคเลือดได้ ก็แนะนำค่ะ ต่อให้ไม่เกิดเรื่องอันตรายก็ถือว่าทำบุญไปในตัว แต่ว่าถ้าอยากจะทำบุญบริจาคจริงๆนะคะ ก็ให้เกี่ยวกับทางการแพทย์ โรงพยาบาล พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆค่ะ ถ้าไม่มีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง มันจะเป็นช่วงที่บานปลายได้ง่ายมากค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะในช่วงเวลานี้ ตรวจเช็คระบบความปลอดภัยต่างๆในบ้านรอบตัวคุณค่ะ พวกปลั๊กไฟเก่าๆของแหลมมีคม ดาวอยู่ไม่นานค่ะ แต่ว่าให้ผลค่อนข้างจริงจัง แบบว่าเจ็บจริงจังค่ะ สรุปนะคะ เรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออก เป็นไปได้ทั้งอุบัติเหตุหรือว่าตัวคุณตั้งใจมีแผนที่จะต้องทำ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช่ว่าจะต้องเกิดกับทุกคนค่ะ เกณฑ์นี้เน้นไปที่คนที่ทักษาจรของดาวอังคารเป็นกาลกินี หรือว่าในพื้นดวงกำเนิดนะคะ มีดาวคู่ศัตรูมาตั้งรับดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้พอดี ทุกหลักเกณฑ์เราพิสูจน์ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เราศึกษาโหราศาสตร์แบบไม่งมงายนะคะ อะไรที่เราพิสูจน์ได้เราก็ลองพิสูจน์ไปพร้อมๆกัน ส่วนในด้านที่ดีของดาวอังคารนะคะ ที่เป็นมหัตกรรมโกลาเลอร์และก็อุดมเกณฑ์ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและสุภะ เป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีราหูมารบกวนในเรื่องของการเงิน ทำมาหาได้ก็ต้องมีเหตุให้จ่ายออกไป ยิ่งถ้าผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินเก็บเลยค่ะ และภพสุภะโดยสรุปก็คือเป็นภพเรือนของความเป็นมงคล ที่ส่งเสริมในหลาย ๆ อย่างนะคะ ลักษณะของดาวอังคารคือความกล้าหาญและก็ขยัน คุณอาจจะมีเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ ๆ เงินก็อาจจะหมดไปกับการลงทุนได้พอสมควรค่ะ ได้ไปเข้าพิธีหรือว่ามีงานมงคลทางศาสนา เช่นว่าได้บวชลูกบวชหลาน หรือไม่คุณก็พบช่องทางการหารายได้ใหม่ ๆ ได้รับการเอื้อประโยชน์หรือว่าชี้แนะบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและก็มรณะ ได้มาตรฐานราชาโชค คุณภาพของดาวคือส่งเสริมในเรื่องของการติดต่อ การประสานงาน การเดินทาง เป็นไปได้ทั้งระยะใกล้และไกลค่ะ ถ้าช่วงก่อนหน้าที่ดาวจะย้ายมาตำแหน่งนี้นะคะ คุณย่อมต้องเจออุปสรรคติดขัดพอสมควร ไปคุยไปติดต่ออะไรไว้ก็ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจหรอกค่ะ เรื่องของความรักบางคนคุณก็อาจจะต้องจบความสัมพันธ์ เพราะว่าดาวเล็งอยู่กับคู่ศัตรู รอให้ดาวย้ายเข้าเดือนมิถุนายนก่อนนะคะทีนี้ไปคุยไปเจรจาอะไรก็จะเริ่มมีทิศทางที่ดีค่ะ ความเป็นราชาโชคของดาวศุกร์จะได้ติดต่อกับสังคมหรือว่ามี connection ใหม่ๆ ถ้ามีแผนในเรื่องของการเดินทางก็มีโอกาสที่จะได้ไป แต่ในด้านที่เสียนะคะ อาจจะมีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับลูกกับหลานบางคน หรือคนที่อายุน้อยกว่าจะนำเรื่องลำบากใจมาให้ โดยภาพรวมของดาวอังคารกับดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ เรื่องดีร้ายมันจะสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ บางคนเด่นเรื่องงานก็ไปเสียเรื่องของค่าใช้จ่ายรอบด้าน แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ เดือนมิถุนายนนี้เหมือนว่าจะเริ่มหายใจหายคอได้บ้าง แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทค่ะ คุณเห็นภพต่อไปไหมคะที่ดาวอังคารกับดาวศุกร์จะย้ายเข้าไป ภพอริ เริ่มจะเข้าโหมดของอุปสรรคกันอีกแล้วนะคะ เว้นแค่เดือนเดียว ฉะนั้นเดือนมิถุนายนนี้ทำอะไรได้รีบทำค่ะ มีอะไรที่ค้างค้างพยายามสะสางให้ได้มากที่สุด มาถึงภพกระดุมพระที่ดาวคู่ศัตรูของราหูเขาจะทยอยย้ายออกไป อย่างที่บอกนะคะว่ามีหลายปัจจัยที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าปัญหามันเบาบางลงได้บ้าง แต่ว่าปัญหาหรือว่าภาระหนี้สินทางการเงินมันไม่ได้หมดไปค่ะ คุณลองนึกภาพตามนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวอังคาร โดยพื้นฐานแล้วพวกคุณเป็นคนที่ขยันหาทรัพย์หารายได้มากค่ะ ตามลักษณะของดาว หนักเอาเบาสู้ทุกอย่าง แต่หนึ่งละค่ะมีราหูมารบกวนกระเป๋าเงินของคุณ ไม่ว่าค่าอะไรราหูก็จะหาเรื่องให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายออกไป และช่วงที่ผ่านมาดาวคู่ศัตรูของราหูก็มาวนเวียนอยู่กับกระเป๋าเงินของคุณอีก มีแต่เรื่องจ่ายมีแต่เงินไหลออกค่ะ ในด้านที่ขยันก็ขยันไปนะคะ แต่พอเดือนมิถุนายนที่ดาวคู่ศัตรูย้ายออกไป ทุกอย่างมันจึงไม่แย่ไปกว่าช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาค่ะ อันนั้นถือว่าหนักพอสมควร พอพบการเงินถูกรบกวนน้อยลง คุณก็จะมีสมาธิกับการทำมาหารายได้มากขึ้นค่ะ ลีลาของดาวทั้งหมดจะเป็นลักษณะนี้ ไม่ใช่ว่าแค่ดาวคู่ศัตรูย้ายออกไปแล้วคุณจะได้เงินถุงเงินถัง พูดให้กำลังใจคุณพูดได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณควรจะตั้งหลัก มีสมาธิกับการคิดเรื่องงาน การต่อยอดสิ่งต่างๆ แล้วก็สะสางสิ่งที่ค้างค้างเท่าที่จะทำได้ค่ะ เข้าใจความรู้สึกของพวกคุณนะคะ บางทีมันอยู่ในภาวะเครียดสะสมมามันคิดอะไรออกได้ยาก แต่อย่างไรเราก็จะพยายามให้กำลังใจกันไปค่ะ และอย่างหนึ่งที่มั่นใจเลยว่า ดาวประจำตัวของคุณดาวพระพฤหัส จะเป็นตัวประคับประคองคุณให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปได้แน่นอน สุดท้ายนี้นะคะ เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเราอยู่ในโลกของการแข่งขัน การปรับตัวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ และทุกๆการเปลี่ยนแปลงเราก็ย่อมต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลังเสมอ เพื่อที่ว่าเราจะได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสังเกตเห็นเวลาเขาปล่อยจรวดไหมคะ เวลาที่มันกำลังทะยานขึ้น อุปกรณ์นำส่งที่ไม่จำเป็นต่างๆ มันจะถูกสลัดทิ้งออกไป จะนำไปเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น เพื่อที่ว่าจะได้ไปได้ไกลที่สุดค่ะ คนเราก็เช่นกัน เราไม่สามารถแบกทุกสิ่งไปอนาคตกับเราได้ทุกอย่าง เราย่อมต้องตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตด้วยเช่นกัน เริ่มจากความรู้สึกในทางลบกันก่อนเลยนะคะ อะไรที่มันบั่นทอนพยายามค่อยๆลบทิ้งออกไปค่ะ คุณต้องเริ่มจากการมีกำลังใจที่ดีก่อน และเราค่อยถึงจะมีแรงไปต่อกัน ถ้าจะเหนื่อยจงเหนื่อยกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น และเราก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเรามาอยู่จุดนี้ได้อย่างไร ขอบคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตค่ะ ขอบคุณบทเรียนร้ายๆที่ทำให้วันนี้ชีวิตของเราแข็งแกร่งขึ้น อะไรก็แล้วแต่นะคะที่หล่อล้อมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ เพราะว่าทุกๆประสบการณ์นะคะ มันคือภูมิต้านทานที่ดีของพวกเราทุกคน และไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าคุณจะเลือกเป็นแบบไหน พยายามหาทางสายกลางของตัวเองให้เจอค่ะ ไม่กดดันตัวเองจนเกินไป แล้วก็ไม่ยืดหยุ่นจนขาดวินัย ทางสายกลางจะเป็นทางที่ทำให้เราประคับประคองทุกสิ่งอย่างไปได้ตลอดลอดฝั่งค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ